อ๋อภารกิจนี้อาจ
เสีย แล้ว อะไรเนี่ย
ภารกิจนี้อาจจะยากนิดนึง
โจรตำรวจ
ต้องไปขโมยรถตำรวจอะมั้ง
มันให้ปลอมตัวเข้าไปใช่ไหม
อืม เดี๋ยวทำไมผู้หญิงมันมีรอยกระสุนอยู่ตรงนั้นวะ
เฮ้ยมันเป็นรอยซัก
รอยสักอ๋อนี่ผมได้ทำงานกับพี่ลี่เอ้ยพี่อี้
ช่วงนี้อากาศมันหนาวนะ
พี่อี้โอโล
ฮะ
เย้เย้เย้เอฟเฟก เย้
วันนี้ขอเป็นนินจากันมั่งนะครับผม จากที่บ้าๆกันมานานเนี่ย
โอ้ บ้าโอ้มึงน่าจะเปลี่ยนตั้งแต่วันแรกเลยไอ้เหี้ย เมื่อไหร่มึงจะ ready สักทีเดี๋ยวพวกมึง พวกพี่สองคนเนี่ย
รอพี่หมูอยู่
โอ้ยใครเอามาไอแถวนี้ เยสนี่เดินออกมาจากบ้านยังรอ
step เดิมครับ step เดิม
ยังไงอะพวกเราต้องไปไหนวะพี่
ไป
อี้
ขั้นแรกครับมาถึง
ดูดิ
น้องฟิล์มอยู่เนี่ยแหละน้องฟิล์มอยู่เนี่ยแหละ
เดี๋ยวเราจะต้องหู้
เดี๋ยวพี่ขับรถมารับ
โอเค
รอยิงนี่
หาอยู่
เดี๋ยวเอาแล้ว รอ เอา
พี่หมูบอกให้รอ แต่ผมนี่เป็นคนอยู่นิ่งได้
ไม่ใช่ เอาตามไม่ขึ้นเหรอ
ต้องมายิงตำรวจหรือเปล่า
ไม่
เว้ย
ปลาเอ้ยชนคุณ
มันไส้วะ
รอดิ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วหนึ่งดาว
รอดิรอดิ
มาแล้ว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 
ก็รอดิ
ไปเลยพี่หมู
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยตำรวจ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย คนละคันเลยไหมพี่
นี่ยาก
ก็น่าหนีอยู่
อ๋อ
ขับเลย ขับเลยเออ โอ้ยไอ้บ้า
อุ้ยเฮียบ้าเอ้ย
ตายอ่ะปีนตาย
เราเอาอย่างนี้เราต้องฆ่าตำรวจไอ้สองคนนั้นก่อน
ฮะ
โอเคแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย พี่ขับไปเลยพี่ขับไปเลย
เอ้าไม่เฟลเหรอ
ไม่เฟลไม่เฟล
ถ้าเฟลหนู
เอาฟิล์มเอาอ๋อ
พอเลยปิดคอมเลยอย่างนี้
เกินไป ไอ้ <laughs> โอ้โห
ถ้าเฟลนี่ปิดคอมเลย
เบสตายไหมเนี่ย
ยังผมเอาอีกคันนึง
โอเคครับ
หอเขาก็มา โหมันกระตุกมากเลยอะ
เชิญออนซี่โน
ไม่ช็อตไม่ช็อต
ไม่ช็อตไม่ช็อตไหม
ช็อตอีกแล้วเหรอ หายยังวะ ไม้นี้ก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้ว เดี๋ยวต้องได้ซื้อใหม่ๆด้วยนะครับท่านผู้ชม
หนีแบบตำรวจ
ไปพี่หมู ไปฝั่งโน้นเป็นไงมั่งได้รถยัง
ไปแล้วนี่กำลังหนีอยู่
อุ้ย ได้ละได้ละ
เอ้าพี่หมู
รถละคนละคนดาวนะ
พ้นละพ้นละพ้นละ
น้องฟิล์มอย่ายิงนะน้องฟิล์ม
โอเคจัดไป
ถ้ายิงเดี๋ยวมันขึ้นดาว
นั่นหลบอย่างเดียวพี่หมอบเลยผมนี่
ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดตำรวจคงจะไม่ให้ยัดดาวกูนะ
เราก็
สองคันได้ใช่ไหมเนี่ย เอามาสองคันเลย
รอความหวังจากฝั่งนู้นนะครับ
เอาแม่งเลย2 คัน เย็ดเค
เฮ้ยเราเสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยมาถึงแล้ว
ยังมันต้องเอา2 คัน
อุ้ยนี่โอ้โห
มันบอกอยู่เป็นเส้นบัสอะ
โอ้โหพี่
โอ้ย
ตายแน่
<laughs>
นี่ไงมันต้องบูอ่ะ
ตายแน่ตายแน่
มายังเนี่ยเบสมายัง
ไม่รู้ เดี๋ยวนึง
เอาอยาก
พี่ทำไมหรอมีพวกอื่นเหรอ
ไม่ใช่มันต้องมาฆ่า
มันเป็นมิชลิน
เอานักโทษต้องมาเอารถ มาเหอะมา
stealth ไม่ให้หรือ
มันต้องบูไง
โอ้อีกไกลเลยแหละกว่าจะถึง
บูเนี่ยมาถึงอย่างเป็นไงเป็นปะ
โอเค
บูใช่ปะ
เปล่ามัน stealth ไอ้หูพี่ stealth the
ดูหน้าพี่นี่ดูหน้าพี่นี่ดูหน้าพี่นี่
police นะ
สเตล
ดูหน้าพี่นี่ ดูหน้าเห็นปะ
ทำไมอะ
ดูหน้าเลือดเต็มหน้าเลย
แล้วพี่เห็นแขนผมไหมล่ะ
ดูเลือดเลย
ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ
ผมไม่ใช่ตัวปลอมนะ
ใช่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่หมู
ผมไม่นอนตัวเลย
เลี้ยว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 
สวัสดีจ้า
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ดีครับ ไม่มีอะไรเลยเลือดนี่ไม่เลือดนะ
เลือดนี่เต็มตีนเลยอะ
ไม่ใช่เลือดน้ำแดง
คือ น้ำแดง
ปิด
นั่นแหละ
ประตูเนี่ย
เดี๋ยวคนละประตู
น้ำหวาน
ไอ้บ้าเอา
<laughs> หาเมา โหนี่เราอยู่ในที่
จะบอกว่า นั่นมันคือน้ำหวานในดีบอย
เราอยู่ในที่ทำการของตำรวจ
ตำรวจ เอาดิเอาข้อมูลมาดิเข้ามาดิแฮกดิ
ฮะ แฮกยังไงอะ
ข้างหน้ามีคันหนึ่งโอ้
เฮ้ยเก็บ <laughs> อย่างเร็วอะ
มันบอกให้เข้ารถไปที่รถ
โอเค
มา
เดินเบาๆพี่เดินเบาๆใจเย็น
อย่าวิ่งนะอย่าตุกติกอย่าวิ่ง
จิตใช้ ผมอยากต่อยอีนี่มากเลยเนี่ยแอนตูดให้กูจังเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเราทำ mission อยู่ถ้าเกิดไม่เป็นที่ mission นะกูต่อยตูดกระเด็น
เฮ้ยไปด้วยดิ
แต่ยังไงอะ
กี่ดิ
เร็ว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 พี่
ไม่มีมันไม่ต้องไปแข่งกับเวลาเทคโอลิส
คือ
ให้เอาตำรวจไปไว้ที่นู่นอ่ะ
โอเคตัดไป
อ้าวพี่วิ่งไปใส่ตูนนะ
อันเดอร์พาร์ท
Underfall
รถตอนแรกมาดีๆสวยๆไปไปมามายับซะแล้ว
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหไอ้บ้าเฮ้ยดีดีวะ
ไม่กระตุก ไปดูในคลิปเลยไหมพี่แม่งกระตุกขนาดไหน
ของกากนะ
คอมกากกระดาคอมผมอีก มีให้เล่นมีให้เล่นแค่นี้ก็บุญแล้วพี่
บอกให้ปรับโลเนี่ย
เขาบอกว่าเน็ต เมืองไทย
เกี่ยววะ
เกี่ยว
แล้วฟรีไหมครับ
ถ้าเกิดไม่เกี่ยวแล้วจะเอาข้าวไหนกิน
ไม่เป็นไร
อุ้ยเลย
มันกระตุกกันเกือบทั้งเซิร์ฟเลยเนี่ย
เลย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 
ถ้าไม่เช่า VPS มานะมันก็กระตุกอยู่อย่างเงี้ย
ไปพีเอ็นนะ
เดี๋ยว
มันต้องไปเช่าเน็ต
คล้ายๆ PN ปะ
ถึงแล้ว
คล้าย PN ปะ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆพวกเปิดเซิร์ฟธรรมดาพี่ เปิดเซิร์ฟพวกเกมอื่นๆเนี่ย พวกโคลงโคโลอะไรพวกนี้
นั่นแหละ เหมือนกับเช่าเน็ตเข้ามา
อ๋อ อ๋อ มาจอด
เฮ้ยมันนั่งลงได้ไงว่ารถยับขนาดนั้น
อะไรเงี้ยต่อ
มันบอก
นั่ง
ทำลายอะบอกให้ทำลายอะ
ใช
เอาถังน้ำมันมาดิถังน้ำมัน
่
ไปพี่หมูไปช่วยเขา
มีถังมันอะลาดเลยลาดเลย
แล้วไง ลาดลาด
เตรียมหนีมั้ง กด E มีแบบ
น่าจะ
ยับเลย
โอ้โหฟังเพลงได้ฟินมาก ดูหน้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดูหน้าดิ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วไงต่อ
ยิงน้ำมัน
ไป
ยิงน้ำมันไปเลยขึ้นรถ
ไปเร็ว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  ออกจากจุดเกิดเหตุเร็ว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 
คำนึงดิ ไปได้
ยังไงวะ
รอ มันจะไหมมันเนี่ยมันจะบึ้มไหม
บึ้มไหม
บึ้มดีขนาดนั้นแหละ <laughs> นี่ลอยเลยไป โอเค
แล้วไปไหนต่อ
ไปจุดนี้
โอเค
ไปวะเรียนที่ห้องนี่หว่า กลับคอนโดแล้ว
เจ็ด เดี๋ยวก่อนอื่นบอกท่านผู้ชมไว้ก่อน ที่เราจริงจังขนาดนี้เพราะ มั่วนะครับผม ไม่ใช่อะไรเพราะเรามั่วนะ
ฝั่งเป็นไงบ้าง ฮัลโหลฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
มั่วนะ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮัลโหล
รอน้องอยู่อ่ะเสร็จหมดแล้ว
โอ้โห
ภารกิจเสร็จแล้ว
โอ้โหพี่เขาเสร็จเร็วอะเราแม่งมัวไปยิงประชาชนให้แม่งติดดาวเพื่อเอารถเย้แค
เฮ้ยเราทำอะไรยาก
่
ฟังคนอีสานด้วย
โอ้โห ของเรายากสุดเฮ้ยโหบ้าขับรถอะไรของมึงเนี่ย
ใช่
ไม่ตำรวจมันต้องสเตลไงเราปลอมตัวไป
เฮ้ยพี่
อ่า รถปี้กัน
รถพี่กัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้
เดี๋ยวกำลังไปช่วย
เฮ้ยผิดเลนผิดเลนผิดเลน
เฮ้ยบ้าเหรอกลับแล้วเนี่ย
ผิดเลน
ผิดอะไรถูกแล้ว
ผิดเลน
ถูกแล้ว
ผิดเลนแต่กูก็เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปช่วย
ไม่อะไร
ช่วยไร
เนี่ยตามไปมันเสร็จภารกิจแล้วไง
ก็เสร็จแล้วเหมือนกันจะไป
เสร็จแล้วก็ไปอยู่คอนโดไปดูบ้องรอไป
ไม่มันให้ไปหา
อ๋อ
อ๋อ อุ้ยมอไซค์เกะกะขอโทษ
ใจเย็น
<laughs>
เนี่ยมันบอกว่าอะไรนะhelp
อ่า
ไปช่วยไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะไอ้พันได้วะไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพี่ อะไรกูตกใจผมตกใจ
ไม่ใช่ รถระเบิด
พอดีว่า พี่หมูก็บอกว่าปล่อยไป
โอ้
ปล่อยอะไรอ่ะ
พี่หมูก็ไม่ไปช่วยเอาไปเว้ย
ไม่เห็นได้ยินพูดเลย
โอ้เย่ Hello motherfucker
กำลังจะไปไหน กันเนี่ย
What the fuck
รอ
กำลังกลับคอนโดครับ
อ้าว
โอเคพี่รอน้องอยู่เนี่ย
แล้วเสร็จภารกิจแล้วเหรอ
อุ้ย
หมูเอาไอ้แผนที่ออกด้วยพี่มันรำคาญ
ไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปตรงลงจอดรถอะลงจอดรถอะเออนี่แหละ
ลง
ตามไปความแรงรถมันมีเท่านี้อ่ะ
ลงเลย เข้าคอนโด
เข้ายังไงอะ เว้ย
เย่
เดี๋ยวมันภาพมันค้างตรงหน้าคอนโดอ๋อแม่งเฟซ FPS ตกนั่นเอง เย้ สบาย
อ๋อ
ชนะแล้ว
เกมนี้ขอบอกมากเลยครับการ์ดจอไม่กินครับกิน CPU กับ RAM
ถูกต้องแม่งแดกซักกูต้องไปหาใหม่
ได้อะไรอีกเนี่ย
การ์ดจอมันไม่ได้ใช้มันใช้การ์ดจอ onboard
โอ้เย่ได้มาแล้วเว้ย
โอ้โห
ตารางเวลาไงโอ้ ชิบหายดูก็รู้เลยว่าเป็นตารางเวลาอะไรได้อะไรได้อะไรอู้ดิโก้เยอะไม่ได้ไปติ๊บนะพี่ก็ไม่ก็
อ้าว ผ่านแล้ว
เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย โอ้โห
ไม่ตีเว้ย
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันด้วยภารกิจสุดท้ายนะครับ
ใช่โอ้เวล rank up เย่
โอ้เวล
โอ้ย
16 แล้วนะครับ
โคตรเหนื่อย
ได้